น็อตไขควงอีกไหม เอ้า โอ้โห ใช้อะไรวะเนี่ย ใช้สิบสามเนาะ เป็นน็อตซะด้วย อู้อู้ อู้เกือบได้ไง เอ่อ
หืม เหรอ
มายึดไว้ไกลใช่ละ ใช่เข็นเข็นไม่ได้ติด เข็นแล้วก็ขับแต่เราไม่มีพลังที่จะช่วยกันเข็นนะดิ
อืม
<laughs>
ปากหมามันจับปากหมามันจะกัดไปทั่วเลย
พ่อมันก็มา อยู่กับเราอยู่ไม่ได้ งานไม่ทำกิน แต่นอนอย่างเดียวก็ไล่แม่งเปิดเลย มันมันไม่อยู่สองปีสามปีนะ แกงถุงหนึ่งมันก็ไม่ซื้อ
จะด้ามอะไรมาขันดิ
ไม่มีด้ามยามาเลย
รถมันไม่ได้เสีย มันมาทำอย่างนะแป๊บเดียวเพียง
เนี่ยด้าม บล็อกเขามีไหม
มันบอกว่าจะมาเปลี่ยนสายไฟให้จะมาเปลี่ยนไอ้ไอ้
พอใส่ได้ พอสตาร์ทกลับบ้านนะกลับไปแกะที่บ้านได้นะ
ไม่ถ้าใดมันไม่เสียก็เครื่องขัด
กล่องมันยังวางอยู่บ้านบ้านอยู่เลยกล่องมันนะ ปรากฏมันมีแอร์ไปเนี่ย เขาทอดไปไหนก็ไม่รู้ เอาไปจอดไว้อู่ อยู่ด้วยกันเกือบ เกือบสองอาทิตย์มั้ง กลับมารถไม่มีสภาพเดิมเลย เนี่ยยังขับไปชนอะไรบ้างก็ไม่รู้
ไม่ตกลงมากมา ไม่เปล่าวะ ใจถูกหรือเปล่าวะ
โอ้ไม่ถูกจะใส่ยังไงเนาะ เราเทสดูก็รู้
รออะไรเช็คอยู่ กินไหมไหมกินไหมก็บอกตัวเองถอดมาถ้าได้กินไหมเลย มันตรงหรือเปล่า
มีสายนี่ อันนี้
บอกแล้ว มันต้อง
ไดเสีย
ได้เสียนะเออ
กินไม่ไหม้อะตอนถอดมาได้กินไม่ไหม้
เดี๋ยวผมเอากลับไปอู่ก่อนเดี๋ยว
ต้องกลับ
เออเออ
ผมกลับมา
ไปแกะดูก่อนว่า
เอากลับไปเอากลับไปแก้ดูดิ
อะไรเสีย ลูกใหม่มันจะเสียไวขนาดนี้เลยเหรอ งงนะเนี่ย
อืมเนาะ
ต้องกลับไปแกะดูแล้วก็ไปเช็คไอ้ตัวนี้เสียหรือเปล่า
อืม
แกะดูทันอะไรก็ไม่รู้เป็นยังไง
ไฟไม่พอไฟไฟก็พออยู่แล้วมัน
ไฟไม่เข้านะ
ไม่ไฟมันก็พออยู่มันตักตักแต่มันไม่หมุน
อืม
อ่ะโอเค
อืม
น่าจะเป็นที่ตัวนี้แหละ เดี๋ยวไปเช็คดู ว่าเราแกะตรงนี้แหละตรงนี้ได้
แกะดู
แกะไม่ได้
แต่กินไหม้อะกินไหม้เกิด บอกไหม้เลยกินไหม้มากเลย
ไม่เป็นที่รถหรือเปล่า
เป็นที่รถยังไง
เออรถเฟืองมันขัดทำมิ่งมันโดดแล้วมันก็ สตาร์ทหมุนไม่ได้มันก็ ไดก็ไหม้ ก็เป็นไปได้ไดนี้ใหม่นะ
ใหม่อะไรมีแต่ขนอะไรเต็มเลยเนี่ย
อะไรมีแต่สาย
เออไม่ใช่ของใหม่แล้ว
บ้าไปแล้ว
ของเก่าเลยเขาแค่ หานี่ใหม่
อะไรวะ แล้วทำไมมีแต่ขี้ดินมีแต่ขี้ทรายเนี่ย
ๆก็
เฮ้ย มันมายังไงเนี่ย
เออมันก็ไหม้อะดิเสียหมดเลยอะ
เนี่ย
ผงเต็มเลย
คืออะไรวะ ทั้งขี้ดินทั้งขี้ทราย
ถ้าของใหม่มามันจะไหม้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไปยังไง
ฮะ ต้องเปลี่ยนทั้งลูกหายแล้วมั้ง
โอ้ ใหม่เลย คืออะไรวะ ไม่เคยเห็นแบบนี้
ได้ลูกใหม่มันจะขนาดนี้เหรอ มันเสียมันไม่ได้เสียขนาดนี้นะ
เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวาน
งั้นแหละทำไมมันเป็นสภาพอย่างเงี้ย
แปดสิบสองหกแปด
ไม่สภาพข้างในมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ามันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวันมันเสียมันก็คงไม่เป็นขนาดนี้หรอกก็ต้องใหม่หมดดิ
ไม่ไอขี้ดินขี้ทราย ขี้ดินขี้ทรายนี่ก็คือ
เหม็นไหม้ขนาดนี้เลย
ถ่านใช่ไหม แล้วไอ เศษนี่แหละมันคืออะไร
ไม่รู้ดิ มันมีอะไรยัดเข้าไปข้างใน <laughs> เป็นผง ปกติข้างในไม่เป็นแบบนี้นี่เนาะ
อืม
มีแค่ถ่านกับไอตัวสีแค่นั้นเองอันนี้ทำมีเศษอะไรไม่รู้มาเต็มเลย โอ้โหมันต้องเปลี่ยนให้เขาทั้งลูกแล้วไม่ได้แล้วจะเอายังไงอะ เขาไม่
ได้อยู่ น่าจะหัวคอมเสียเฉย
อันเศษอะไรขนาดนั้นล่ะ มันไม่ได้หรอกผงขนาดนั้นแล้วก็เป็นอีก
อืมเปลี่ยนหัว สั้น ไขควงกัน
ดูนี่ขี้เกลือเต็มเลยของใหม่ตรงไหนวะ เนี่ย ขี้เกลือเนี่ยของใหม่มันจะมีขี้เกลือเลยเหรอ หึ
ซ่อมไม่ได้แล้วไม่